ครับก็เอ่อจริงๆแล้วเราผมชอบซิทคอมนะชอบซิทคอมแล้วก็เอ่อหลังจากที่นักนัดอ่าจบไปแล้วเราก็เฝ้ารอเมื่อไหร่จะได้เล่นซิทคอมอีกสักครั้งหนึ่งคราวนี้ถึงอ่าเวลาประจวบเหมาะเลยฮะก็ได้มารับบทเป็นอ่าเชฟชื่อเชฟโป้งในสุดรักชุลมุนครับ
อืมเป็นไงคะบทไกลตัวหรือใกล้ตัวยังไงบ้าง
บทก็เอ่อไม่ไกลไม่ใกล้ตัวมากนะก็เป็นแบบอ่าเป็นเชฟซึ่งซึ่งปกติเราก็ทำอาหารอยู่แล้วนะแต่อาจจะไม่ได้แบบดูแบบแข็งขันเป็นเชฟใหญ่ขนาดเนี้ยก็ก็พอทำเป็นอยู่นะฮะแต่ก็ไปเรียน skill การทำอาหารเพิ่มนะฮะแล้วก็ในบทก็จะเป็นเหมือนผู้ชายอกหักที่ต้องมาอยู่กับสามสาวอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์อะไรทึกๆนั้นน่ะเราก็เคยมีอยู่บ้างถูกไหมก็เลยอ่าก็เลยก็เลยตอบว่าไม่ใกล้ไม่ไกลตัว และในเรื่องของความขำของตัวละครอมมุกอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ชอบทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันก็ก็ถือว่าห้าสิบห้าสิบไม่ใกล้ไม่ไกลตัว
อืมเริ่มถ่ายทำไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
มีการเริ่มซักซ้อมเอ่อถ่ายทำบ้างนิดๆหน่อยๆครับก็ถือว่าเราเราเข้าขากันค่อนข้างดีครับ
อืมเรียกได้ว่าปีนี้แฟนคลับชาวไทยได้เห็นพี่เต็มๆแน่นอน
จากแฟนคลับชาวไทยก็เห็นผมเต็มๆแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อซิตคอมเรื่องสุรักชุลมุนหรือว่าอ่าในเรื่องของละครยาวอะนะอ่า You're My Destiny นะครับผมความคาดหวังเหรอผมผมจริงๆผมแค่อยากให้คนคนดูชอบอะแล้วก็มีความสุขไปกับมันอย่างเงี้ยส่วนความความคาดหวังมันตัวผมก็มีแค่นี้จริงๆนะอาๆๆแต่แต่ว่าคนอื่นก็อาจจะมีคาดหวังในเรื่องอื่นด้วยอะไรนะแต่ของผมก็อยากให้คนดูชอบแล้วก็มีความสุขครับ
อ่ะถามเรื่องวันเกิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะพี่บี้
เฮ้ยทำไมงานหมดเร็วจังเลยอะ
เอาวันเกิดเห็นบอกพาแฟนแฟนคลับไปแบบช่วยชีวิตโคกระบือด้วยอะไรเงี้ย
อาๆๆใช่ก็เป็นการไถ่ชีวิตโคกระบือนะในทุกๆวันเกิดถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะพาแฟนๆไปร่วมสร้างสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆเท่าที่เราที่เราพอจะคิดออกเท่าที่เราพอจะทำได้อะเนาะครับผม
เป็นไงบ้างบรรยากาศวันนั้นแบบได้ช่วยไปเยอะแค่
ก็น่ารักสนุกดีอะแบบไม่มีพิธีรีตรองอะไรมากอ่าไปถึงอะเอาเงินมาร่วมกันบริจาคนะได้กี่ตัววันนั้นก็ได้มาสักสิบตัวสิบเอ็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยโคกระบือรวมกันอะเนาะก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ทำด้วยกันให้ได้ไถ่ชีวิตอะไถ่ชีวิตเป็นสิ่งที่ดีมาก
อืมมีของขวัญให้ตัวเองไหมคะปีนี้
ไม่มีอะครับปกติเวลาเราอยากมีของขวัญให้ตัวเองเนี่ยผมก็จัดเลยสมมุติอะนะเราเพราะเราไม่ต้องรอโอกาสที่ดีๆเพราะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยโอกาสเหล่านั้นมันจะมาถึงเราหรือเปล่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยชีวิตไม่แน่ไม่นอนนะมีโอกาสเมื่อไหร่ก็จัดเลย
อ่ะถามถึงน้องโมนิดนึง
อะไรนะไม่มีครับไม่มีไม่มีอะไรครับ
เห็นบอกว่าน้องพาไปทานข้าวที่ทองหล่อยังไงคะพี่
ไม่ใช่น้องพาผมมาพาไปเองแหละผมก็เออ
อ่า
แหมคำถามนี้มีเสียงอาเออาเอ
ยังไงคะวันนั้นตรงกับวันเกิดเราพอดีเลย
ก็เอ่อก็พอเอ่อช่วงค่ำๆอะไรอย่างเงี้ยก็พากันไปทานข้าวเล็กๆน้อยๆนะตามประสาวัยรุ่น
อืมเห็นบอกว่า
เขาไม่มีเซอร์ไพรส์เลยเหรอะคะ
หือไม่มีไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรหรอกกินข้าวปกติ
เห็นบอกว่า คุณแม่พี่บี้ไปด้วย
แม่ผมมากรุงเทพพอดีก็เลยไปด้วยถ้าเธอว่างฉันก็ชวนเธอไปด้วยแหละ
อืมเปิดตัว เออ ชมมาไหม
เออ
เปิดตัวแม่กับ น้องโมกับแม่เลยไหมคะ
ไม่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 ได้ไม่ได้เรียกว่าเปิดตัวไม่ใช่เปิดตัวอ่า ก็ก็ว่างๆก็ไปกันเฉยๆยังยังยังไม่ไม่ไม่ได้มีไฟอะไรทั้งนั้นนะครับอ่ะถือว่าอ่ะว่างๆอ่ะว่างก็ไปกันเท่านั้นเอง
อืมเป็นยังไงบ้าง
แม่ไม่แซวเหรอคะไป
อะไรนะ
แม่ไม่แซว
แม่ไม่แซวมีแต่พวกเธอแหละแซว
เราแนะนำแม่ว่าเป็นใครอะคะพี่บี้แนะนำ
อะไรนะ
แนะนำแม่ว่ายังไงคะ
แม่ว่าเป็นใครอะคะ
ก็แนะนำแม่เหรอนี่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 นักแสดงในช่อง
เออ ห่างเหินจังสถานะดูห่างเหินจัง
แม่ว่ายังไงบ้าง
อะไรนะตอบคำถามก็เลยให้ให้ดูห่างกันนิดนึง
อืม
<laughs>
อ่ะพี่บี้คะอย่างแม่เราเขาโอเคกับน้องเข้ากันได้
ครับ ก็สบายดีนะไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรจ้ะ
อืมหลายคนบอกว่าความสัมพันธ์เราดูเริ่มชัดเจนมากขึ้น
ความสัมพันธ์ชัดเจนมากขึ้นไหม ก็ ก็ดูดีนะก็เรื่อยๆ
เมื่อไหร่จะได้เห็นผลงานด้วยกันสักทีอะคะพี่บี้ดูแบบสวนกันไปก็สวนกันมา
ผลงานร่วมกันเนี่ยตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นแต่ผลงานใกล้ๆกันอาจจะได้เห็นเมื่อกี้สัมภาษณ์ก็มีแบบนิดๆหน่อยๆนะตอน present อะไรอย่างเงี้ย
อืม